สวัสดีค่ะทุกคน ครูหมิวจาก Italianperthai นะคะ วันนี้นะคะมันก็มี verb ในการบอกความชอบและไม่ชอบนะคะ นั่นก็คือ verb piacere piacere เนาะเพื่อในการบอกถึงว่าฉันชอบหรือไม่ชอบอะไร เป็น verb ง่ายๆ แต่นักเรียนมักใช้ผิดนะคะ ในการใช้ verb piacere นั้นเราจะใช้กับ pronomi indiretti นะคะ นั่นก็คือ mi ti li le ci vi gli ใช่ไหม เวลาที่เราใช้ฉัน io เนาะ เราจะไม่บอกว่า io piaccio ไม่มีนะคะ รูปนี้ไม่มี รูปที่เราจะใช้จะต้องใช้ verb piacere กับ pronomi indiretti ในกรณีที่เป็นฉันเราจะใช้ mi piace เนาะ ในการผัน verb piacere เราจะใช้อยู่สองรูป นั่นก็คือการผันแบบบุคคลที่สามและเป็นเอกพจน์ กับบุคคลที่สามและเป็นพหูพจน์ นั่นก็คือ piace กับ piacciono เนาะ piace กับ piacciono ในกรณีที่เราจะบอกว่าฉันชอบพิซซ่า ฉันชอบพิซซ่า พิซซ่าเป็นคำนามเอกพจน์เนาะ femminile ในกรณีที่คำนามที่ตามคำว่า piacere เป็นเอกพจน์ เราก็จะต้องผันรูป piacere ให้เป็นเอกพจน์ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นฉันชอบพิซซ่า ประโยคนี้ก็จะแปลได้เป็นภาษาอิตาเลียนเป็น mi piace la pizza mi piace la pizza เนาะแต่ในการที่เราจะบอกว่าเราชอบอะไรหลายๆอย่างเนาะคำนามที่ตามมาที่เป็นพหูพจน์ เราก็จะต้องผันรูป verb piacere เป็นรูปพหูพจน์เนาะเป็นบุคคลที่สามรูปพหูพจน์นั่นก็คือ piacciono piacciono per esempio mi piacciono gli spaghetti mi piacciono gli spaghetti ฉันชอบสปาเกตตีเป็นต้นค่ะ เอาละค่ะ หลังจากบทเรียนนี้ครูเชื่อว่านักเรียนจะสามารถใช้ piacere บอกความชอบในสิ่งต่างๆได้แล้ว และในกรณีที่เราบอกความไม่ชอบจะพูดยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ